ดูพี่หน่อย
สวัสดีครับผมเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
สองสามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สามารถครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลย และอยู่นั่นมีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมเราบ้างตอนนี้
ก็มีสิงห์แล้วก็ฝรั่งครับ
อ่า ก็เพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายเชิญเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ใช่ครับ สิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณห้าสิบเจ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอรุ่นพี่นะภูสิงห์ป่ะ
ใช่ครับ
เออ เคยต่อยกันยัง
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกครับ
ศึกษาเก่งมันต่อยเขายัง
สุดท้ายครับ
เขามวยสไตล์
มีเขาครับเดินบู๊ดุดัน
วันนี้ วันนี้มาเจอภูสิงห์
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ว่าวางซ้ายครับ
อ่าก็
วางซ้ายนี่
ก็ตามสไตล์เราเนาะ มีอะไรเดี๋ยวแก้เก็บอาวุธเขาแล้วก็ไปตามสไตล์เรา
ใช่ครับ ครับผม
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่รังสิตครับ
วันนั้นต่อยกับ
ปลายฟ้าครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะคะแนน
ชนะคะแนน
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยยี่ร้อยยี่สิบเอ็ดครับตอนนั้น
อ๋อปล่อยไปต่อยใช่ไหมแต่แต่วันนี้ต่อยร้อยสิบห้าร้อยสิบหก
ใช่ครับไปแทน ครับ
อันนี้เวทเราเลยมาร้อยสิบหกเนี่ย
ก็ยัง
เราต่อยอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
ประมาณร้อยสิบห้าครับร้อยสิบห้าสิบสี่
ร้อยสิบห้าแต่วันนี้เป็นร้อยสิบหกเนาะแล้วเขาต่อยเราปอนด์หนึ่ง
ครับ ครับ
วันนี้ได้กำไรปอนด์นะ อ่า เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้ร้อยสิบหก
สอบเมื่อกี้ขาดครับ
มาขัดนิดนึงก็คือเหมือนผ่านเรียบร้อย
ครับ ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
โอเคครับเต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะรุ่นพี่เลย
บวนครับ ชนะครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณสี่ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราหลัก
ประมาณสี่สิบต้นๆครับ
คนจังหวัด
ระยองครับ
เด็กระยอง เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้เพชรมงคลด้วยนะครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ อ่าวันนี้ขอให้น้องโชคดีก่อนครับ
ครับผมครับ
โอเค